ก็เหตุเกิดวันศุกร์ครับวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนครับผม ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2:20ครับประมาณนี้ครับ ก็ผมกำลังกลับจากแยกแครายครับกลับมาบ้านครับผมกลับมาทางเส้นนครอินทร์ครับ มุ่งหน้า เส้นกาญจนาครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอตามโซเชียลครับที่แบบ ขับรถกันแบบนี้ครับ ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้รู้สึก ตกใจครับก็ ด้วยการที่เขาขับรถหวาดเสียวครับ ซ้ายขวาไปมาครับแล้วก็มีการปล่อยมือ ยืนขึ้นอะไรเงี้ยครับ รู้สึกตกใจอยู่เหมือนกันครับเป็นห่วงเพื่อนร่วมทางครับผม เป็นห่วงเพื่อนร่วมทาง แล้วก็เป็นห่วงตัวคนขับเองครับผมกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุครับ ก็อยากเตือนคนใช้รถใช้ถนนครับก็ อยากให้ขับรถโดยระมัดระวังหน่อยครับผมใช้รถอย่างระมัดระวังครับ ประมาณนี้ครับผม